สวัสดีค่ะนะคะ คุณลูกค้านะคะ หรือแม้กระทั่งเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่กำลังมีปัญหาเรื่องของสิวผดสิวผื่นสิวสเตียรอยด์นะ สำหรับใครที่อยากหายอยากดีขึ้นนะคะสำหรับตัวพี่เองก็เคยดูแลเคสที่หน้าติดสารสเตียรอยด์มาก่อน เพราะว่าพี่มีประสบการณ์ในการขายครีมมามากกว่า 50 กระปุกนะคะ ขายสบู่ล้างหน้ามาไม่รู้กี่แบรนด์นะ ทุกคนจนมาทำแบรนด์สบู่เป็นของตัวเองนะคะ ทุกคนสั่งจากโรงงานที่รับผลิตมามากกว่า 7-8 ปีนะคะ เพื่อนๆ มีเลขที่จดแจ้งถูกต้อง แล้วก็ฟองเยอะกลิ่นหอม สบู่ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระผลัดเซลล์ผิวใหม่ลดอาการอักเสบโดยตรง สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องของสิวผดสิวผื่นสิวอักเสบสิวสเตียรอยด์ถ้าอยากดีขึ้น พี่นิด ยินดีดูแลคุณภายใน1 เดือนถึง 3 เดือนให้ดีขึ้นนะคะ1ก้อนในราคา155 บาท บอกเลยมันคุ้มค่ามากเพราะว่าส่วนผสมนำเข้าจากต่างประเทศมีทับทิมค่ะมีอะโลเวล่ามีฮิตฟาเซล ทุกคนเคยเห็นอะโลเวล่านี่มันคืออะไรคล้ายๆว่านหางจระเข้ที่หัวใหญ่ๆอ่ะนะคะแล้วก็แตงกวาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ทำให้รูขุมขนกระชับพอรูขุมขนของเรากระชับจากที่ริ้วรอยขึ้นบนใบหน้าอาจจะทำให้เหมือนดูเหมือน เรา ผิวมันไปก่อนอายุอ่ะแล้วพอใช้ตัวผิวพรรณของเพื่อนๆจะผ่องใสแล้วก็อิ่มน้ำกระชับ นะคะทุกคนแล้วก็สิวที่เกิดขึ้นค่ะเราเป็นเองของเรานะประมาณ5 เม็ด 10 เม็ดหรือมันที่ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ยุบไปค่ะแล้วก็ล้างหน้าสะอาดมากๆเลยไม่ต้องเชื่อแต่อยากให้ลองดูนะคะว่าของเราใช้ดีจริงๆค่ะจากแม่ค้าใช้เองนะคะ ผิวธรรมดาทั่วไปก็สามารถใช้ได้นะคะ หรือบางทีเรากินคอลลาเจนน่ะกินคอลลาเจนไปแต่ว่าเราไม่ได้ล้างหน้าก็มันก็ยังไม่ดีขึ้นใช่ไหมพี่ เราสามารถใช้สบู่ควบคู่กันได้นะคะมันถึงจะดีขึ้นค่ะสำหรับใครที่อยากต้องการให้ผิวใสจริงๆนะคะ ใช้กินแค่คอลลาเจนอย่างเดียวก็ยังไม่ได้เราก็ต้อง ล้างหน้าภายนอกด้วยนะคะเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับใบหน้าเรามันถึงจะกลับมามีผิวพรรณที่สดใสนะคะ กล้าการันตีนะคะว่า7 วันขึ้นไปค่ะเห็นผลชัดได้ชัดเจนเลยว่าแบบผิวกระจ่างใสขึ้นแล้วก็ดูอิ่มน้ำกระชับแล้วก็สิวเนี่ยประมาณ10 วัน10 กว่าวันสิวเริ่มลดลงรอยดำรอยแดงก็1ก้อนถึงจะดีขึ้นอันนี้ ตอนที่เราเป็นสิวผด สนใจสั่งซื้อสอบถาม ได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะคะแอดไลน์มาที่ 0985049762 ทักมาที่ Facebook นิตยากรโสภายินดีให้คำปรึกษาสำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากขายด้วยนะคะลองใช้ดูคนละ1ก้อนก่อนค่ะแล้วก็มาขายด้วยกันนะคะ กำไรดีมาก